ตา หน้าอิหยังเป็นจั่งซั้น หน้าแหม <laughs> ติตาเอ้ย อีหล่า อีหล่าน้อย หล่าน้อย โอ้ยเนาะ มาล่ะมา มาล่ะมา อีนี่แม่นอนแม่ไปหลกหญ้า มือแม่เป็นแผลเลยนี่ เห็นบ่นี่ มา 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 เอ้า สิลงหม่องหั้นบ่ หึ โอ้ย มันมักเนาะหลังคานี่เนาะ เดี๋ยวอย่าลงไป ลงได้ไป ฮะ เฮ้ยเนาะ เด็กน้อยเด็กดากนี่ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อคัก โอ้ย ท้องฟ้าก็สวยงามพุ้น กกไม้กกไหลพุ้น พุ้น <laughs> นี่หน้าแหม หน้าแหม <laughs> หน้าแหม ฮะ ฮะ หน้าอิหยังเป็นจั่งซั้น ติตา เอ้า หน้าอิหยังเป็น